ถ้าทุกคนไม่กดไลค์คลิปนี้หมาตัวนี้จะตายนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับตอนนี้หมาตัวนี้ก็ ไม่ โอเคขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะจ๊ะวันนี้อยู่กับผมฟรีโต้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาแกล้งเพื่อนกันนะครับก็เหมือน skin Minecraft มันจะ bug นะครับช่วงนี้ซึ่งอาจจะไม่ใช่ผมก็ขออภัยนะครับผมก็เดี๋ยวนี้เราจะมาเป็น Shin godzilla นะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูโมเดลนะทุกคนคือมันตัวใหญ่มากๆเลยทุกคน นี่ Shin godzilla นี่ก็จะโมเดลประมาณนี้นะครับผมโอเคทุกคนถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูคลิปกันเลยดีกว่านะครับผมอยากให้ผมแกล้งใครช่วยใครเป็นตัวอะไรก็คอมเมนต์กันมานะจ๊ะเจอกัน
โอเคก็ขอกะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ขอโทษค่ะทุกคนสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเฟอร์ซี่ตองอีกเช่นเคยนะคะแล้วก็อ้า
เฟอร์ที่ตองเอ้ยกิจจะทำอะไรนี่
โอ้
ทุกคนในเมื่อวัน
ทุกคนมี
ฉันหนี
นี้
คนว่าย
ออก
เราจะมาเป็น
น้ำมา
ฉันว่ายน้ำจากแอฟริกามาจนถึงอเมริกาแล้วสินะ
ก็อดซิลล่า เดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดูทุกคนผมจะ
<laughs>
เรียกก็อดซิลล่าให้มันโผล่มา
ฉันเข้าใจแกว่าเพื่อนนี่แกว่ายน้ำมาไกลเลยนะขนาดตรงนั้นไม่มีสายน้ำมาเพื่อน
นี่ผมจะเรียกก็อดซิลล่านะครับ
<chuckles>
<chuckles> แกมุดดินมาว่าแกก็เลยตัวเปื้อนโคลนเฮ้ย
อ๋อๆอา ๆ ๆเอา ๆ ๆ ฉันวาร์ป
เฮ้ย
โอ้
ก็อดซิลล่า
Godzilla เหรอ
นี่มันเป็นแค่รูป
เฮ้ย มันมาได้ไงเนี่ย
โอ้ตัวโคตรใหญ่
มันเป็นแค่รูปปั้นเฉยๆไม่ต้องกลัว
อุ๊ยแล้วทำไมฉันมาเกิด ฉันมาเกิดกลางน้ำ ฉันกำลังเฮฮา กำลังมุก มุกว่ายน้ำจากแอฟริกาเลย Godzilla จากไหนเนี่ย
โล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 ช่วยลิ้นพันอะกิจมันคือรูปปั้นเหรอวะเพื่อนทำไม
ใช่
น่าจะ
มัน
แล้ว
น่าจะใช่นะ
ไอ้ก็อดซิลล่าเนี่ยมัน
โอ้ my
โอ้
พ่นไฟได้ใช่ไหมทุกคนผม
god ใหญ่มาก
Godzilla น
ต้องหาพลังไฟนะครับ
Godzilla นายก็สีสีเดียวกับเราเลยนะเนี่ย
มันต้องหาพลังไฟซึ่งมันมีปืนไฟอยู่เราจะใช้ปืนไฟนี่แหละ
โอ้ โอ้ my god เพื่อนฉันฉันอยากจะเห็นมันเต็มๆอ่ะแล้วฉันจะเห็นมันได้ยังไงวะเนี่ย
flamethrower นะครับ
เฮ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ย ๆ ๆ ๆ โดนอะไรเนี่ย อา
<laughs>
ฉันจะตายแล้วนะ
ก็อดซิลล่าพ่นไฟไอ้กิจไปโดนน้ำสิเพื่อน
อาจะต กดทุกอย่างมั่วจะตก
อ้า
ฉันกดใจ กด ตกใจ กดปุ่ม Windows กดทุกปุ่มเลยอะ <chuckles>
<laughs> แกน่าจะกระตือรือร้นเกินไปนะเพื่อนเขาเรียกว่าอะไรกระต่ายตื่นตูม
ใช่ตื่นตมตื่นตาม
Oh man ฉัน
โอ้
แล้วฉันมาเกิดที่ไหนวะเนี่ย ฉันมาเกิดมีบ่อน้ำ
เห็นแค่ฟันมันอะไอ้กิจ
ยิ่งผมมีอีกรูปปั้นหนึ่งงั้นเดี๋ยวผมจะเพิ่ม
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เหรอวะอ๋อนี่
ฉันมา
อีกรูปปั้นหนึ่งแล้วกันรูปปั้นนี้คือมัน
แกมาจากสระเมื่อกี้
ฉันมาเกิดกลางป่าเลยอะฉันหาแกไม่เจอว่ะ
มันค่อนข้างจะใหญ่มาก
แกหายไปไหนวะเนี่ย
โอ้ยฉันฉันตกน้ำไอ้กิจ
หา
ฉันเดินตกน้ำ
ไม่นะ เฟอร์ซี่
ฉันกำลังขึ้นไปเฮ้ยก็อดซิลล่าเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนท่า
ทุกคน กอริลลาตัวนี้ถึงกับถึงกับตายเลยทุกคนถึงกับพัง
หือ ใช่เหรอ?
มันเป็นก็อดซิลล่าอีกตัวนึงอ่ะไอ้เมื่อกี้มันจะเป็นข้าง
ไปเลย นี่เป็นก็อดซิลล่ายักษ์
โอ้
หลังสีเขียวใช่
โอ้ my god ตัวใหญ่มากทุกคน
ไหมแต่อันนี้เป็นสีขาวอ่ะ
เดี๋ยวฉันใช้ใช้โกงไปหาแกแล้วก็ใช้ทีพีไปหาแก
แต่ก็อดซิลล่าของผมคือมันไม่ได้ตัวใหญ่ขนาดนั้นนะดิเนี่ยมันตัวเท่านี้เองอะ
โอ้ได้โอ้ยโอ้ยอะไรหมีกัดอะไรเดินมาดีๆหมีก็กัดไอ้กิจอย่ามาเพื่อน
เราจะขยายให้มันใหญ่
ฮะ
ตายเอาได้นะเพื่อน
ขึ้นนะครับ
หมายความว่าไงวะเพื่อน
ใหญ่ขึ้น อีกสักนิดนึง
จะเดินผ่านมันแล้วมันก็กัด
หมีกัด
ปึ๊บโอเคนี่คือใหญ่ขึ้น
ฉันอะ
โอ๊ยฉันมา
แล้วซึ่งผมไม่เห็นมุมมองตัวเองแต่
นี่ไอ้กิจดูดิก็
ทำไมคนฮะ
ว่าพวกนี้น่าจะเห็นนะครับ
อดซิลล่าตัวนี้
มีอีกตัวเหรอแล้วตัวเมื่อกี้ไปไหนแล้วอะ
มันหายไปแล้วอะ
ทำไม
แล้วก็มีตัวนี้มาแทนอะ แต่แบบโอ้โฮฉันจะมองมาเห็นได้ไง
ทำไม ทำไมตัวนี้มันดำตัวนี้มันดำกว่าเดิม
โอ้ ฉันไม่รู้อะ มัน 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 โอ้ เสียงลิง
ตัวมันใหญ่ดีนะตอง
ฉันจะมองเห็นได้ยังไงวะเนี่ย โอ๊ย ๆ ๆ ไอ้กิจ ไอ้กิจมันมา
แกก็ต้องขึ้นไปฮะ
มันมา ไอ้กิจ
ทำไมตัวนั้นมันเดินได้อะ
ตัวจริง
เฮ้ยไอ้ตองตัวนั้นมันเดินได้
มันคือตัวจริง มันคือตัวจริง มันไม่ใช่รูปปั้นแล้วตัวนั้นน่ะ
โอ้โอ้มันเดินแล้วพื้นสั่นด้วยโอ้โอ้
ก็อดซิลล่ามันต้องมาพร้อมสึนามิใช่ไหมทุกคน
โอ้ฉันอยู่นี่มันไม่เห็นฉัน
ฉันแอบก่อนฉันไปแอบหลังต้นไม้หวัง
เรามีพลังสึนามินะครับ
ฉันฉันฉันก็มาแอบตรงนี้อะ
ว่ามันจะไม่เห็นฉันนะ บ้า
เอ่อ
โอ้บ้า
มันตัวใหญ่มาก
เราจะแกล้งเดินลง
บ้า
หาง
น้ำนะครับ
เออร์ซี่
โคตรจะยาวยาว มันเดินลงน้ำ มันเดินลงน้ำไปทำไมอะ มันติดหน้าฉันเนี่ย
โอ้ฉันฉันเห็นมันอยู่โอ้มันปล่อยสึนามิ
โอ๊ยมันทำคลื่น มันคลื่นคลื่น
เฮ้ยเฮ้ยมันยิงสึนามิออกมาด้วยไอ้ตองโอ้โหมันตัวใหญ่มากอ่ะ
โอ๊ย ๆ เกือบโดนฉัน
อุ้ยมันเห็นฉันปะเนี่ย
ฉันฉันจะปาของ แกแอบอยู่ตรงไหนวะเพื่อน
ฉันแอบอยู่หลังต้นไม้ฉันแอบดูมันปล่อยคลื่นสึ
ก็อดซิลล่า
เฮ้ยฉัน
นามิอยู่
พ่นไฟ
ไปแอบ โอ๊ย
พ่นไฟ
โอ๊ย มันพ่นไฟ
โอ้ my god อะไรวะเนี่ย
แกไม่ใช่มังกร โอ้โฮ ฉันเจอแล้ว ตัวสีเขียวมันมีแค่หางอะ เหลือแค่หางอะ ฉันจะแอบดูมันตรงนี้แล้วกัน มันเดินมาหาฉันว่ะเพื่อน ไอ้กิจแกต้องรีบมาช่วยฉันนะเว้ย
โอ้ ฉันว่าแกไม่รอดแน่เพอร์ซี่ฉันไม่แกไม่รอดแน่
ขอวิ่งก่อน มัน เอ๊อะ
ไหนแกอยู่ตรงไหนวะ
ฉันอยู่ตรงหางของไอ้ตัวสีเขียวอะ
ห่าง ฉันอยู่กับไอ้ก็อดซิลล่าตัวที่มันเดินได้เนี่ยมันกำลังยืนสะบัดหางอยู่เนี่ย
ฉัน ฉันก็เห็นมันยืนสะบัดหางแต่ฉันอยู่ไกล ๆ เลยอะ มันทำอะไรของมัน เฮ้ย มันทำอะไรไม่รู้กิจมันปล่อยพลัง
โอ้ย มันยิงลำแสงได้ด้วยโฮโฮ fuck
เฮ้ย สุนัขจิ้งจอกกัดไก่ อะไรวะเนี่ยฉันเห็นอะไรนักหนาวะเนี่ย
มันยิง ก็อดซิลล่าก็อดซิลล่าตัวนี้มันยิงลำแสงจากตีนอ่ะ
เราจะยิงใส่ตองจะยิงใส่ตอง
อุ๊ย ฉันเห็น ฉันเห็น เฮ้ย ๆ ๆ ฉันเห็นมันยิง ผ่านหน้าฉันเลยกิจ อีกนิดเดียวก็โดนหน้าฉันแล้วอะ
ทุกคนผมว่ามันตัวใหญ่เกินไปว่ะมันเลยแบบยิงต้องยิงใส่จากตีนเลย
ฉันเห็นแกแล้วฉันกำลังวิ่งมาหาแก
โอ้ฉันเห็นแกแล้วเพื่อน
มันตัวใหญ่เกินไปเหมือนมอสมันจะไม่ค่อยดีนะครับ
เมื่อกี้มันมันยิงผ่านหน้าฉัน
เราจะตัวเล็กขึ้นมาหน่อยแล้วกัน
โอ้ my god
แก แกเห็นไหมนั่น มีหางตัวสีเขียวเหลือแค่หาง แต่ว่าตัวมันหายไปแล้วอะ
โอ้ มันทำไมมันพรุนไปอย่างนั้นแล้วอะ
โอ๊ย ๆ กิจมันวิ่งมา มันวิ่งมาเพื่อน
เจอฉันโดน
โอ๊ย กิจแกโดนอะไรวะนั่น
ฉันโดน slow โอ้มันมันมีพลังโอ้
โอ้
my god
แก อะ
ตายเลยเออ
Double kill double
โอ้โหหัวแตก
โว้ว
kill
โอ้
มันยิงไม่โดนฉันน่ะ
โอ้ยมัน โอ้ยโอ้เสียง
ฉันแค่หลบเซียน
double kill เลย
เสียงมันอย่างกับในหนังอะเวลามันยิงพลังอะเหมือนในหนังที่ฉันดูเลยอะ
อะไรของมันวะเนี่ย
มันมีพลังเยอะมากทุกคนผมต้องเลือกพลังให้มันดีๆนะครับ
ว่าโอ้อ้าวฉันโดดตกทำไมเนี่ย
ฉันจะไปดูมันดิ เฮ้ย เฮ้ย ฉันตกใจ ฉันนึกว่ามันหายไปไหน อ้าย
โอ้ยนี่อะไรวะเนี่ย
ไอ้บ้าอะไรเนี่ยกุ้งบ้าอะไรวะเนี่ย
นั่นมัน มัน มันคือตัวอะไรวะ ผีเสื้อเหรอ
โอ้
อะไรอะ
ไม่รู้ว่ามันหน้าเหมือนกุ้งเลยมันคือเด้งขึ้นจอโหยบ้า
<laughs>
มันคือตัวอะไรวะนั่น
ไอ้กีไอ้กีแต๋วแตก
ฉันเห็นมันทำ มันหายไปแล้ว เฮ้ย มันยังเดินอยู่ อ๋อ ไอ้กิจมันปล่อยสึนามิใส่ฉัน แต่ว่ามันไม่
โอ้
มัน
แกหนีรอดจากก็อดซิลล่าได้ไงวะฉันตายกับมันสองรอบแล้วเนี่ย
มัน มัน ยังเวียนอยู่ที่ฉันอยู่เลยอะ อุ๊ย ตรงนี้มีเพชรด้วยกิจ
What the hell
ฉันกระโดดลงมาแล้วก็ตก
ไม่นะเฟอร์ซี่เธออยู่ที่ไหนกันเนี่ย
ตาย โอ๊ยตก โอ้ ทุกคน สวย สวยมาก คือฉันเกิดมาบนต้นไม้แล้วฉันก็เดินลงไปแล้วฉันก็ตก
โอ๊ย
แล้วฉันจะไปหาแก
แกขึ้นมาแกน่าจะเกิดใกล้ๆกับฉันนะแล้วแบบเอ้ยบ้าเอ้ยแถวนี้มันไม่มีหมู่บ้านเลยเหรอวะเนี่ย
ฉันเกิดตรงที่สุสาน สุสานอะไรก็ไม่รู้อะ โอ๊ย ตกอีกแล้ว
แกอย่าตกครับโอ๊ยโอ๊ยฉันก็ตกฉันจะว่าแกอย่าตกพร่ำเพรื่อ
นี่ที่เดียวกันไหมวะ?
ฉัน
นี่คือพลังอะไรอ่ะ
ฉันน่าจะที่เดียวแต่ฉันกำลังวิ่งหาหมู่บ้านอยู่อะ
ฉันกำลัง ฉันต้องว่ายน้ำขึ้นไปว่ะไอ้กิจ เพราะว่าฉันตกมาอยู่ในไหนก็ไม่รู้เนี่ย
บ้าเอ้ย หมู่บ้านมันหายไปไหนหมดวะเนี่ยเฟอร์
The Forgotten Beast มันน่าจะเสกสัตว์ประหลาดอะไร
ซี่
นั่นน่ะดิฉันก็อยากไป
สักอย่างมาโอ
ร่างมัน
โอ๊ย ฉันอ้ยู่ในแม่น้ำที่แกว่ายมาแน่เลย
อันนี้น่าสนใจ
โอ้โอ้โอ้หน้าผาหน้าผา
แม่น้ำสายนี้ ว้าว
น้องแล้วไอ้ก็อดซิลล่าไปไหนแล้วอะ
ฉันไม่รู้อะ แกอยู่ที่ โอ้ นี่ไงฉันเห็นแล้ว ฉันเห็นรูปปั้น Godzilla ฉันโผล่มาที่นี่แล้ว ไอ้กิจแกอยู่ตรงไหนเนี่ย
ฉันวิ่งฉันวิ่งมั่วๆจนฉันมาเจอ
โอ๊ย อยู่ ๆฉันก็ warp มากลางอากาศ แล้วฉันก็ร่วงลงมา แล้วก็เกือบตายอะเอ๊ะ
เออ
ทำไมเรามาอยู่ที่เดียวกัน
โอ้สกิ skeleton ฮะเอาแกมาแกมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย
นั่นน่ะสิอุ๊ยนี่เป็นบ้าน
เนี่ยเนี่ยแกมันข้างบนนี่คืออะไรอะ
เป็นบ้าน
โอ้โอ้
ไอ้กิจมานี่เร็ว
โอ้
ฉันพาไปดูอะไร ฉันมีมายากล
บอกว่ามันจะเป็นที่หลบก็อดซิลล่าชั้นดีได้นะ
ฉันมีมายากลเพื่อน
ฉันฉันเห็นแกโอ้นั่นไงมายากลแกเห็นไหมข้างบนอะมายากลน่ะ
<chuckles> อ้าว
เฮ้ยมายากล
ฉันไม่รู้ฉันตายเพราะ Creeper หรือตายเพราะอะไรวะ
จัดการมันสัตว์เลี้ยงของ
แกตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
ฉัน
โอ๊ย ฉันเกิดที่เดิม
โอ้ my god ฉันแอบโอ้มายากลโอ้มันมันเห็นฉันไหมเนี่ยแกอย่าเดินไปนะฉันฉันแอบ
โอ๊ะ
อ๋อ นี่ไงมันเป็น summon ไคจูเว้ยเรา
ที่เดียวกับแก ตีกับ
เฮ้ย
มีไคจู
กับตัวอะไรอะ
เฮ้ยทำไมมันทำไมมันแปลกๆเฟอร์ซี่
มัน มันตีไอ้มันตีกับตัว
โอ้ยมันมีตัวมันมีตัวเล็กด้วยเฮ้ยมันมีตัวเล็กไอ้ตองมันมีตัวเล็ก
มันมาทางเราอะ เมื่อกี้พลัง
ตองมันมีก็อดซิลล่าสองตัว
โอ๊ย พลังโดนฉันไอ้กิจ พลังมันแรง มันโดนฉันเลย
โอ้ยเอ้ยซอมบี้
มันไม่ได้สู้กันเหรอ โอ๊ย มันไม่ได้สู้กันแต่มันทำเรา อ้า
ฉันบอกฉันบอกแล้วมันมีก็อดซิลล่าสอง
อุ๊ย โอ้โฮ เสียงอะไรวะเนี่ย
โอ
โอ้
โอ้มันยิงพลังโอ้โหมันยิ
้
โอ้โฮ
งอื้อหือมันยิงลำแสงพลาสมาโอ้ my gosh
แกนี่โคตรจะโหดเลยไอ้
โอ้
กิจ
Godzilla
ไอ้กิจอยู่ไหนวะ
ฉันขอดูที่นี่ดิ มีอะไรไหม
เออ
กอ
โอ้ my god
กาโร่
โอ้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 ฉันหลบทันหลบทัน
กาโร่คืออะไรอะ?
ฉันไอ้ก็อดซิลล่ามาโอ้ยโอ้ยอ้าเออฉันโดนตัวเล็กฆ่า <laughs> ตอง
<laughs>
แก แกต้องมาเกิดที่เดียวกับฉันแน่เลยว่ะไอ้กิจ
เออฉันมาเกิดบนต้นไม้อะแกไปไหนแล้วเนี่ย
ฉันเกิดที่ซากปรักหักพังอะไรก็ไม่รู้อะ
ตองมันมีสองตัวมันมีไอ้ตัวเล็กที่มันยิงคลื่นเสียงแล้วก็ไอ้บ้าตัวใหญ่ที่มันยิงพลังพัดมา
ฉันขอขึ้นไปดูดิ ใช่ ตอนมันยิงฉันได้ยินเสียงมันชาร์จพลัง โอ๊ย
แกโดนอะไรอีกแล้วเนี่ย
โอ๊ยฉัน ฉันว่าฉันมาเกิดไกลแล้ว แต่มัน มันยังตามมายิงฉันอีกอะไอ้กิจ
ฮะ What the hell
ฉันเกิดโคตรจะไกลแล้วมันก็ตามมายิงฉันอยู่บนต้นไม้อะ โอ๊ยๆๆๆโอ๊ย
เออมันโจงล้างโจงผลาญอย่างงี้วะเนี่ย
โอ๊ ย ฉันโดนดักหน้าดักหลังเลยอะฉันโดนล้ม
ทำไมเสียงทำไมเสียงมันอยู่ใกล้ๆ เสียงมันอยู่ใกล้
Oh my god
ไม่แกโดนยิงอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
ไกลมากเพื่อน มันอยู่บนต้นไม้อะแกไม่เห็นเหรอว่าฉันเห็นแล้วเนี่ย
โอเคเจอกิจแล้วเจอกิจแล้ว
แกอยู่ไหนวะไอ้กิจ
ฉัน
ฉันอยู่บนต้นไม้
โอ้ฉันเห็นหางมันแล้วฉันเห็นหางมันแล้ว โอ้ มันจะยิงฉันเปล่าเนี่ย โอ้โฮ ต้นไม้ขาดเลย โอ้ บ้าแล้ว เฮ้ย ฉันต้องหนีแล้ว
นี่
ฉันต้องหนีแล้ว
ฉัน
ฉันต้องหนีแล้ว
ฉันจะวิ่งต้นไม้ไปหาแกไอ้กิจ
ต้องหนีแล้ว โอ้ มันพ่นไฟใส่
ฉันจะไปดูมัน
ดูสิ มันพ่นไฟใส่ฉัน
ฉัน ฉันจะไปดู ฉันจะไปดูห่าง ๆ ฉันไม่ได้ช่วยนะ ฉันจะไปดูเฉย ๆ
เฟอร์ซี่มันยิงพลังทีต้นไม้หายหมดเลยอะ Oh my god
โอ้ นอกจากจะทำร้ายคนแล้วยังทำลายธรรมชาติอีกนะเนี่ย
บ้าเอ๊ย บ้าเอ๊ยมันยังตามฉันมาอีกไหมเนี่ย
ฉัน เห็นหางมัน
Oh my god มันสึนามิ
ฉันเห็นหางมัน
โอ๊ย
มันกำลังทำร้ายแกแน่เลยไอ้กิจ
ๆ ๆๆฉันไม่รู้
มันต้องมีของ
มันวิ่งตาม
ฉันอยู่รอบแก
ที่มันรุนแรงกว่านี้สิทุกคนเรามี
แกไปน้ำอะ
หายไปยังวะเนี่ย
นิวเคลียร์อยู่ เราจะใช้นิวเคลียร์
ยัง ฉันเห็นหางมันอยู่
มันโอ้ฉัน ฉันจะวิ่งมาหามันทำไมเนี่ย ฉันจะวิ่งกลับมาหามันทำไมเนี่ย
ไอ้กิจฉันอยู่บนต้นไม้แกเห็นฉันไหมเพื่อน
เห็นแล้วเพื่อน
ฮัลโหล
จะ อ้า จะตก
ไอ้แกตกน้ำแกจะขึ้นยังไง
นิวเคลียร์บอม
<chuckles> ซวยแล้ว
ไอ้กิจแต่แกต้องว่ายกลับไปแล้วแกก็จะโดนมันดักหน้าอีก
ไม่นะฉัน
ฉันจะแอบบนต้นไม้แต่ฉันตัวสีชมพูฉันน่าจะเด่นเกินไปฉันจะ
<chuckles>
ฉันจะ เออ อ้าวทำไมตายอ่ะ
อ้าวอ้าวตายเลย โอ้โฮล
โอ้ย
อะไรวะเนี่ย
โอ๊ยแสง
นิวเคลียร์
ระเบิดนิวเคลียร์เหรออะไรอ่ะ
โอ้ โอ้ โอ้โอ้
โอ๊ยโอ๊ยสั่นสั่นสั่น
อะไรวะเนี่ยโอ๊ย ขาวทั้งจอเลยเฮ้ย
สั่น
โอๆ
สั่น้โอ๊ยพายุ
ๆ สั่น Oh my god Oh my god
มันคืออะไรอ่ะภูเขาไฟระเบิดเหรอ
อย่างพังหมดแล้วโอ๊ยๆ โอ้ๆๆโอ้
โอ้ยทุกคนสัตว์ทุกตัวคือติด
โอ
โอ้โฮ
กัมมันตรัง้สี
โอ้ท้องฟ้ามันสีส้ม อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมันกำลัง มันกำลังชาร์จพลัง เฮ้ย skeleton เป็นสีเขียว
โอ๊ะๆ ๆ อะไรวะเนี่ย
เป็นสีเขียวแบบเขียวเขียวเรืองแสงอ่ะ
เออ ฉันเห็น ฉันเห็นม็อบทุกตัวกลายเป็นสีเขียว Creeper ก็เป็นสีเขียว แมงมุมก็เป็นสีเขียวอะ
โอ๊ยฉันโดนตัวอะไรยังไงฉันติดพิษ
ไอ้บ้า
โอ๊ยฉันวิ่งมาเจอ โอ้โห ไอ้กิจแกต้องมาดูสิ่งที่มันทำ
ทำไมอะ โอ๊ย ๆ ๆ ๆ
โอ๊ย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 หางแกฟาดหน้าฉันอะโอ้ตายอีกแล้ว ตายจนได้
<chuckles>
<laughs>
มันทำอะไรวะ ต โอ้ บ้าอะไรวะเนี่ย
นั่นแหละสิ่งที่มันทำไว้เพื่อน
ทำไมมันเป็นรูอย่างเงี้ย ไอ้ ไอ้ Godzilla นี่แกทำอะไรลงไปวะเนี่ย
เป็นรู โอ้ my
เฮ้ยมันขี่ระเบิดได้ด้วยวะแต่ว่า
god
โอ้โฮ เป็นรูไปหมดเลยอะ แล้วทำไม Creeper มันเยอะจัง
<laughs> แกโดน creeper ระเบิดบอกว่าเพื่อนโอ๊ย
เดี๋ยวนะ อ้า
เอ้า
เรียบร้อย ฉันจะพูดว่ามันมี
เดี๋ยว
ที เอ็น ที โอ้ไม่
<laughs>
โอ้ my god ฉันก็บอก
โอ้
โอ๊ยแสง
โอ้ๆ ๆ โดนกะ โอ้ย มันโดนกัมมันตรังสีด้วย ตองมันเลือดลดอะ
โอ้โห เต็มหน้าจอเลยไอ้กิจ
อื้อฮือขาวจั๊วะ
นี่มันอะไรวะเนี่ย ฉันไม่น่าเกิดมาใหม่
อ้าวตายเอาตายซ้ำตายซาก เอา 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 โอ้โฮตายซ้ำตายซาก
ฉันจะไม่กดออก ฉันจะกดออกเกม
นี่มันบ้าอะไรวะเนี่ยฉัน <chuckles>
ไอ้กิจเราต้องกดออกเกมไว้เพื่อน
ไอ้ตอง ฉันตาย
ทุก
โอ้
ซ้ำตาย
คน
ยแต่ตอนนี้ฉันอยู่ใต้พายุ
ซากที่นี่เลย
ลองติดอยู่
ไม่โอ๊
โอ้ๆ
โอ้ย
ๆ
ย
กาวอีก
โอ๊ยฉัน
แสง
แล้ว
ออกแล้ว ฉันออกแล้ว ฉันไม่อยู่แล้ว <chuckles>
โอ๊ยโอ๊ยฉันไปด้วย
<laughs>
ฉันจะไปด้วยโอ๊ยโอ้โอ้
เอ้ยอย่าเพิ่งกดออกเกมสิอย่าเพิ่ง
my god โอ้ my god
บ้า Godzilla มาจากไหนวะเนี่ย
กดออกเกม
โอ๊ยไอ้กิจฉันยังอยู่ในเกมแล้วมันก็เป็นพายุหมุนหมุนหมุน
โอ้ my god ทุกคน
ฉันเหมือนแบบมา
ทุกคนดูดิโอ
หลุดนอ้กโลกเลยว่ะเพื่อน
โลกถึงกับพังไปเลยนะครับ
โอ้ อะไรวะน่ะ
โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ทุกคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด
แก Minecraft แกน่าจะไปสู่สุคติแล้วเพื่อน
subscribe นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย
เอาเป็นว่าฉันออกเกมดีกว่า